เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายภูธนะ ชมภูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และผู้แทนนายอำเภอทุกอำเภอเข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของปลัดกระทรวงมหาดไทยประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เดือนกรกฎาคม 2567 ผ่านระบบวีดีทัศน์ทางไกล VCS ณ ห้องศูนย์บัญชาการจังหวัดพะเยา ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพะเยา โดยมีนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม โดยมีประเด็นสำคัญแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ดังนี้ 1. การจัดระเบียบสังคม 2. โครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village 3. การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนผ่านระบบ IQM 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 5. การเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 6. แนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วน 3 เดือน เดือนกรกฎาคม กันยายน 2567 โดยกองทุนแม่ของแผ่นดิน 7. โครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ครูขอ 8. ผลการทวนสอบโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนของ อปท. ประเทศไทยรอบที่ 3 76 จังหวัด 9. รายงานความก้าวหน้าการดำเนินโครงการการลดค่าใช้จ่ายพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันของส่วนราชการตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกุล 10. การจัดการน้ำเสียชุมชน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน